นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อัตตานังธมยันติ ปัณฑิตาติ ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา เนื่องในวัน เนื่องในวันสารทไทย เพื่อเป็นเครื่อง ประดับสติปัญญาของท่านทั้งหลาย ผู้มีความสนใจและใฝ่ในคุณธรรม วันนี้เราท่านทั้งหลาย ได้มาร่วมใจกันทำบุญเนื่องในวันสารทไทย วันสารทไทยนี้ ที่เรานิยมทำบุญกัน ก็จะร่วมใจกันทำบุญ เนื่องในวันสิ้นเดือนสิบของทุกปี หรือที่เรียก การทำบุญในวันนี้ว่า การทำบุญเนื่องในวัน เนื่องในวันปลายฝนต้นหนาว วันสารทไทยปีนี้ ก็จะตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือตรงกับวันแรม สิบห้า ค่ำ เดือนสิบ การทำบุญเนื่องในวันสารทไทย สิ่งที่เราขาดไม่ได้ เราก็จะต้องมีขนมข้าวกยาศาสตร์ นี้เป็นหัวใจหลักของการทำบุญณวันนี้ เพราะว่าการทำบุญวันนี้ เป็นการทำบุญเนื่องในวันสารทไทย คำว่าสารท หมายถึงสิ้นเดือน หรือว่า สิ้นเดือนสิบนั่นเอง วันสารทนี้เป็นการบอกอะไรแก่เราหลายสิ่งหลายอย่างด้วยกัน คำว่าสิ้นเดือนสิบนี้ อีกสองเดือนสามเดือนข้างหน้า ก็จะสิ้นปีอีกแล้ว ที่แน่ๆสิ้นปี อายุของเราก็จะมากไปอีกหนึ่งปี หรือว่าหมดไปอีกหนึ่งปี นี่พูดถึงอายุ วันที่เราไม่ปรารถนาก็ใกล้เข้ามาอีกหนึ่งปีแล้ว เพื่อความไม่ประมาทในการใช้ชีวิต เราควร ทำสิ่งดีๆเข้าไว้บ้าง การทำความดีตามหลักของพระพุทธศาสนา เราเรียกการทำความดีอย่างนี้ว่าบุญ หรือว่าเป็นการทำบุญเสริมบุญบารมีให้เกิดขึ้นกับตน การทำบุญตามหลักของบุญกิริยาวัตถุ ที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงไว้ มีสิบประการด้วยกัน ที่เป็นเหตุให้เกิดบุญ หนึ่งทานนามัยบุญสำเร็จด้วยการบริจาคทาน วันนี้เราท่านทั้งหลายก็ได้บริจาคทานแล้ว สองศีลมัย บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล ท่านทั้งหลายก็ได้สมาทานศีลแล้ว สามภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา วันนี้ท่านทั้งหลายก็ได้เจริญสติแล้ว สี่อปจายนมัย บุญสำเร็จด้วยการประพฤติถ่อมตัวต่อผู้ใหญ่ที่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือว่าครูอาจารย์ ห้าวยาวัจมัย บุญสำเร็จด้วยการขวนขวายในกิจที่ชอบหมายถึงว่า เราจะอยู่ณถิ่นแคว้นแดนใดก็ตาม เราก็จะต้องมีการงานต่างๆที่พึงกระทำ เมื่อมีการงานต่างๆโดยเฉพาะกิจบ้านการเรือน เราอยู่ร่วมกันก็จะต้องช่วยงานกัน ไม่คิดเล็กคิดน้อยสิ่งใดพอช่วยกันได้ เราก็ต้องให้การช่วยเหลือกันไป การช่วยเหลืองานนี้ก็หมายถึงว่า เป็นการแบ่งเบาภาระให้กับ ครอบครัวหรือว่าสังคมนั้นๆถ้างานใหญ่ เราทำมุ่งทำอยู่คนเดียวมันก็ไม่ไหวจะต้องช่วยกัน การช่วยงานอย่างนี้เรียกว่าเวยาวัจใหม่ หก ปฏิทานามัยบุญสำเร็จการให้ส่วนบุญหมายถึงว่า ทำบุญแล้วก็อุทิศให้กับญาติผู้ล่วงลับ ดับขันไปเบื้องหน้า เรียกว่าอุทิศบุญกุศลให้ ที่เราท่านทั้งหลายได้ ได้มีการทำบุญก็จะมีการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับ บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไป เจ็ด ปัตตานุโมทนาใหม่ บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญหมายถึงว่า อนุโมทนาส่วนบุญก็เห็นใครทำความดีหรือว่า เราไปทำความดีมาวันนี้ หรือว่าคนที่มีความคุ้นเคยกับเรา มาทำบุญหรือว่าไปทำบุญตามสถานที่ต่างๆเราก็อนุโมทนาบุญกับเขาด้วย แปด ธรรมสวนาใหม่ บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม การฟังธรรมนี้ก็จะทำให้เรานั้นได้ภูมิปัญญาเพิ่ม อย่างน้อยก็ได้แง่คิดต่างๆที่เราอาจจะนำไปปรับใช้กับชีวิตของเราได้บ้างไม่มากก็น้อย ในการฟังธรรมนี้ เก้า ธรรมเทศนาใหม่ บุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรมการแสดงธรรมก็ได้บุญเช่นเดียวกัน เป็นการบอกทางให้กับคนที่ว่า ไม่รู้เรื่องบุญกุศล แนวทางเรื่องบุญเรื่องบาป ให้บุคคลเหล่านั้นได้ประพฤติและปฏิบัติก็ได้ถือว่า ชี้แนวทางอันถูกต้องให้บุคคลนั้นๆประพฤติและปฏิบัติ ให้เป็นไปในแนวทางที่ดี อีกหลายๆคน ที่เคยได้ยินได้ฟัง ที่เขาพูดกัน พูดคุยกัน พูดคุยกันว่า คนเข้าวัด พระทำให้คนที่เข้าวัดแล้วทำให้บุคคลนั้นโง่ ว่าอย่างนั้น ทำให้หลอกให้คนหลงทาง หลอกให้เชื่อบุญ หลอกให้เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป อย่างนี้ที่พูดมานี้ไม่ได้พูดเองท่านทั้งหลายก็คงเคยจะได้ยินบ้าง การบุคคลที่การที่เราท่านทั้งหลายได้เข้าวัด ตามหลักของพุทธศาสนา ก็จะต้อง มีการชี้แนะหรือว่า ชี้แนวทางการประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดเป็นบุญเป็นกุศล การเข้าวัดฟังธรรมนี้ว่าถือถือว่าเป็นเรื่องเก่า ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ ในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังมีชีวิตอยู่ เมื่อถึงวันพระก็ดีเมื่อถึงตอนเย็นก็ดี คนที่ศรัทธาพระพุทธเจ้าศรัทธาพระพุทธศาสนา ก็จะเข้าวัดเพื่อไปฟังธรรมกัน โดยมุ่งเน้นที่จะไปฟังธรรม ของพระพุทธเจ้าที่แสดงให้แต่ให้แก่สาธุชนได้สดับ นี่คือแนวทางที่เป็น พิธีกรรมในทางพระพุทธศาสนา โดยมุ่งเน้นให้คนนั้นประพฤติปฏิบัติธรรมการประพฤติปฏิบัติธรรมที่เราสมาทานศีลห้า นี่ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมเช่นกัน จะสักข้อสองข้อก็ถือว่า เป็นการดีเป็นการดีที่เราได้ ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม เพราะการประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมนี่ถือว่าเป็นการเสริมสร้างบารมี ให้กับตนเองที่เกิดภพชาติใดต่างๆที่เราได้เกิดก็เราก็จะได้รู้ เราก็จะได้รู้สิ่งต่างๆเรื่องบุญเรื่องบาป รู้จัก รู้จักชั่วรู้จักดี อย่างนี้ การศึกษาธรรมก็ดีการฟังธรรมก็ดี เป็นสิ่งที่เราชาวพุทธนั้น นิยมกันนิยมทำและปฏิบัติกันมาอย่างช้า สืบต่อกันมาช้านาน ข้อที่สิบ ทิฏฐุชุกรรม การทำความเห็นให้ตรงหมายถึงว่า ตรงในที่นี้ก็หมายถึงว่า ตรงต่อความดี ไม่มีมิจฉาทิฏฐิเข้าเจือปน การทำบุญ ก็เพื่อให้เกิดดี ก็ให้เพื่อก็เพื่อให้เกิดดีแก่เราสามทางคือ หนึ่ง การทำบุญดี เพื่อให้เกิดดีทางกาย สอง การทำบุญดีเพื่อให้เกิดดีทางวาจาพูดดี สาม การทำบุญดีเพื่อให้เกิดดีทางใจ การทำบุญนี้ ก็เพื่อให้ตุ ก็เพื่อให้เป็นต้นทุนในการใช้ชีวิตเพื่อความเจริญณวันนี้ วันหน้าและวันต่อๆไป การทำดีวันนี้ก็ดีวันพรุ่งนี้ก็ดี วันต่อๆไปก็ดี เราก็มุ่งเพื่อความเจริญ การทำไม่ดี วันนี้ก็ดี พรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ก็ไม่ดี วันต่อๆไปก็ไม่ดี พอเริ่มการทำไม่ดีมันก็จะไม่ดีตลอด ฉะนั้นการทำอะไร ก็สู้การทำความดีไม่ได้ การทำดีก็เพื่อนำผู้นั้นไปสู่ความเจริญอย่างเดียว คุณค่าของความดี ย่อมเกิดดีเป็นผล เป็นผลแห่งการกระทำ เรื่องของความดี ย่อมส่งผลเป็นความดี จะคิดก็ดีจะพูดก็ดีจะประพฤติก็ดี การทำไม่ดีจะคิดก็ไม่ดีจะพูดก็ไม่ดี จะประพฤติตนก็ไม่ดี นี่เรื่องของความไม่ดี คำว่าดี เมื่อเราทำดีย่อมเกิดดีหลายอย่าง ที่พอมองเห็นทางทางดีคือหนึ่ง สุขภาพกายก็ดี ก็จะส่งผลให้ สุขภาพกายของเรานั้น แข็งแรงขึ้น สอง สุขภาพใจดีก็จะส่งผลให้ กายของเราวาจาของเรานั้นดีตามไปด้วย การทำดี ที่มันจะดี เราก็จะต้องเริ่ม เราก็จะต้องเริ่มทำที่ตัวเองก่อน ด้วยการทำดีให้เกิดบุญ การทำบุญ การทำบุญเท่านั้นที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้น มีดีได้ มีความสุขอย่างแท้จริงได้ การทำบุญตามหลักของพระพุทธ การทำบุญตามหลักของพุทธศาสนา มีแนวทางหลายทางด้วยกัน การทำบุญให้ทานตามหลักของ พระวินัย ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ ก็เพื่อเป็นการบำรุงพุทธศาสนา การทำบุญในทางพระวินัยนี้มีสี่แนวทางด้วยกัน หนึ่ง ถวายผ้าไตร แก่พระภิกษุสงฆ์ สอง ถวายอาหารบิณฑบาต แด่ภิกษุสงฆ์ย่อมเกิดบุญ สาม สร้างศาลาการประเรียน กุฏิวิหาร สร้างอุโบสถ ถวายเป็นสงฆ์เป็นของสงฆ์ ย่อมเป็นบุญ ย่อมเกิดบุญ สี่ ถวายยารักษาโรคแด่พระสงฆ์ ย่อมเกิดบุญ กับเราเช่นเดียวกัน เพราะคนเรานั้น ที่เรานั้น ซื้อยากินหรือว่าถวายยาให้กับพระสงฆ์ เราก็มีความเชื่อว่าจะทำให้ ชาติภพใดต่างๆที่เราได้เกิด เราก็จะมีร่างกายปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แต่จริงๆแล้วหลักสัจธรรม มันก็มีอยู่ในตัวของของมัน หมายถึงว่าเกิดแก่เจ็บตาย แต่ว่าบางคนนั้น ที่ทำมาที่ทำบุญมาดี ภพชาติที่ได้เกิดก็ไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บ เราเห็นสังเกตเห็นอีกหลายๆคน โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนมากกว่าจะ สิ้นชีวิตก็โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนทรมานร่างกายทรมานจิตใจเหลือเกิน ฉะนั้นการทำบุญ จึงเป็นการฝึกฝนตนเองตามหลัก ของบัณฑิตหรือว่าตามหลักของพระพุทธเจ้า หรือว่าตามหลักของพระพุทธศาสนา บุคคลที่ได้ชื่อว่าบัณฑิตนั้น ถ้าเรานั้นมีปกติวิสัยชอบปฏิบัติธรรม รู้เท่ารู้ทัน ความเป็นไปของชีวิตจึงเรียก เราจึงเรียกท่านเหล่านั้นว่าบัณฑิต เพราะท่านนั้นประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมได้ เราจึงเรียกบุคคลเช่นนี้ว่าบัณฑิต ที่ท่านรู้จัก ใช้ชีวิต ให้ชีวิตของเรานั้น มีคุณธรรมแล้วเสริมคุณธรรมให้ยิ่งขึ้นไปด้วยการปฏิบัติดี เพราะชีวิตของเรานั้น มันเป็นอย่างนี้มีสามแนวทางคือที่ว่าเป็นไป หนึ่งชีวิตคืออนิจจังความเป็นของไม่เที่ยง นี่แน่นอนไม่เที่ยงจริงๆสองชีวิตคือ ทุกขังมีความทุกข์เป็นเบื้องหน้า สามชีวิตคืออนัตตา หาชาหาใช่ตัวตนของเราไม่ การที่เรานั้นต้องฝึกตน ก็เพราะเหตุว่า เรานั้นยังเป็นผู้มีกิเลสอยู่ อำนาจของกิเลสนั่นแหละ ทำให้เรานั้นต้องเป็นไป ดีบ้างไม่ดีบ้าง บางครั้งก็ดีบางครั้งก็ไม่ดี คำว่ากิเลสนั้นจึงเป็นสิ่งที่หมักดอง อยู่ในจิตใจของเรามาช้านานหรือเรียกว่าหมักหมมก็ได้ ตามหลักของพระพุทธศาสนา ตามหลักของพุทธศาสนาเรียกว่ากิเลสเป็นเครื่องหมักดองจิตใจของเรานั้น หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอาสวะ อาสวะคือกิเลสที่หมักดองอยู่ในจิตใจของเรามาช้านาน ข้ามภพชาติ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ที่เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ กิเลสที่ว่านี้มีสามประการด้วยกัน หนึ่งกามาสวะอาสวะคือกิเลส มีความใคร่ในเรื่องกาม สองภวาสวะอาสวะคือกิเลส เมื่อเรามีกิเลส เราก็ต้องเกิด หรือว่าเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้ สามอวิชชาสวะอาสวะคือกิเลส ทำให้เรานั้นลุ่มหลงไม่รู้จริง หรือที่เรียกตามความ หรือที่เรียกว่าความเขลา ไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ จึงทำให้เรานั้นโลภโกรธหลง ทั้งสามตัวนี้มีอยู่ในตัวเราพร้อม ที่เรียกว่าพร้อมก็หมายถึงว่า พร้อมที่จะทำผิดได้เสมอ ตามแนวทางปฏิบัติ ตามแนวทางปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์นั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงประพฤติธรรม ทรงบำเพ็ญบารมีธรรม ข้ามภพชาติมาช้านาน เพื่อที่เพื่อที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ทรงบำเพ็ญธรรมหรือว่าปฏิบัติธรรม บำเพ็ญธรรมจนบริบูรณ์หรือว่ามีบารมีเต็ม ในชาติสุดท้าย พระพุทธองค์ เสวยพระชาติ มีนามมีนามว่าพระสิทธัตถะ เหตุที่ทำให้ พระพุทธองค์ ในนามของสิทธัตถะออกบวชหรือว่าออกบรรพชานั้น วันหนึ่งพระพุทธองค์ ทรงเสด็จประพาสป่า ในระหว่างทางนั้น ทรงเห็นเทวทูตทั้งสี่คือคนแก่คนเจ็บและคนตายและสมณะ ในระหว่างทาง ที่ประพาสอุทยาน จึงเกิดธรรมสังเวชว่า ผู้คนไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นใคร ล้วนมีความแก่ความเจ็บและความตายเป็นเบื้องหน้าด้วยกันทุกคน จะช้าหรือเร็วก็อีกเรื่องหนึ่ง ต่อแต่นั้นมา พระพุทธองค์ ทรงอุทิศพระองค์ ออกบรรพชาเป็นเป็น เป็นสมณะ หรือว่าเป็นนักบวช ออกบวชที่ฝั่งแม่น้ำอโนมา ทรงม้ากัณฐกะมีนายชนะตามเสด็จ ขณะมีอายุ ยี่สิบเก้า ปีหรือว่า ยี่สิบเก้า พรรษา ทรงใช้เวลาการปฏิบัติธรรม เพื่อตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ใช้เวลาหกปีเต็ม พระพุทธองค์ ทรงเจริญสมถภาวนาวิปัสสนากรรมฐานตามลำดับกัน จนวาระสุดจนวาระจิตของพระพุทธองค์เป็นสมาธิ จนบรรลุฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ แล้วยกระดับจิตของพระองค์ให้สูงขึ้น สู่ธรรมเบื้องสูงเพื่อความหลุดพ้น แล้วยังฌานอันเป็นตัวปัญญา สามประการตามลำดับกัน ที่พระพุทธองค์ได้ปฏิบัติ ฌาน ญาณทั้งสามที่ว่านี้คือหนึ่ง ปฐมยาม พระองค์นั้นปฏิบัติธรรม ยังบุพเพนิวาสานุสติญาณให้เกิดขึ้น พยานนี้ทำพระองค์ให้ระลึกชาติหลังของพระองค์ได้ สอง มัชฌิมยาม พระองค์ทรงปฏิบัติธรรม จนถึงจตูปาตญาณให้เกิดขึ้น พระญาณนี้ทำให้พระองค์ รู้จุติ และเกิดของสัตว์ทั้งหลายว่า จะดีจะชั่ว ก็เป็นไปอำนาจก็ ก็เป็นไปด้วยอำนาจของกรรม หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ได้ทิพจักษุญาณ คือมีตาทิพย์ สาม ในปัจฉิมยาม พระพุทธองค์ทรงปฏิบัติ ทรงปฏิบัติธรรม ยังอาสวัคยญาณให้เกิดขึ้น พระญาณนี้ทำพระองค์ให้ เป็นผู้สิ้นอาสวะกิเลสตัดกิเลสออกจากใจได้โดยสิ้นเชิง คือบรรลุถึงอริยสัจสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทำให้พระองค์ได้ตรัสรู้ธรรมเป็นพระพุทธเจ้า พระองค์เมื่อตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วจึงเปล่งอุทานว่า รู้ละ ตัดภพชาติ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ภพชาติของเรานั้นสิ้นแล้วเพียงเท่านี้ การที่เราจะตัดภพชาติน้อยใหญ่ของเรานั้น ให้สิ้นไปนั้นเราก็จะต้อง ฝึกปฏิบัติธรรม ฝึกสร้างคุณงามความดีตามแนวทางของพระพุทธเจ้าเอาไว้ เพื่อมุ่งความหลุดพ้นหรือว่าความพ้นทุกข์ เราต้องปฏิบัติธรรมเท่านั้น การที่เราจะปฏิบัติธรรม เราก็จะต้องฝึกตนเพื่อให้เห็น เพื่อละความเห็นผิด เราต้องศึกษาธรรมเพื่อรู้แนวทางปฏิบัติ สู่ความพ้นทุกข์ให้ได้ การปฏิบัติธรรม เราต้องเชื่อว่าการปฏิบัติธรรมแนวทางนี้ นำตนให้พ้นทุกข์ได้ เราต้องปฏิบัติธรรมเท่านั้น เราจึงจะพ้นทุกข์ได้จริง หรือ ปฏิบัติตามแนวทางที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ที่ว่านี้คือ การปฏิบัติก็ไม่ได้ไกลตัว พระพุทธเจ้าใช้หลัก สิ่งที่อยู่ในตัวของเรานี้แหละเป็นเครื่องปฏิบัติธรรม สิ่งที่ว่าเป็นเครื่องใกล้ตัวของเราก็คือ หนึ่ง กายานุปัสสนาพิจารณากายของเรานั้นเป็นอารมณ์ สอง เวทนานุปัสสนาพิจารณาเวทนาของเรานั้นเป็นอารมณ์ สาม จิตตานุปัสสนาพิจารณาจิตของเรานั้นเป็นอารมณ์ สี่ ธรรมานุปัสสนาพิจารณาธรรมเป็นอารมณ์ ผู้คนไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นใคร ถ้าอยากจะเจริญในธรรม เราต้องฝึกตนปฏิบัติตนตามหลักของศีลธรรม หรือว่าตามแนวทางของพระพุทธเจ้า หรือว่าตามแนวทางของบัณฑิตผู้ประพฤติธรรม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ตรัสไว้ว่า ผู้ใดปฏิบัติธรรมผู้นั้นได้ชื่อว่า เป็นผู้บูชาพระพุทธเจ้าดังนี้เป็นต้น หนทางของบัณฑิตคือแนวทางของพระพุทธเจ้า ถ้าเราอยากจะรู้ธรรม เราต้อง ฝึกตน ประพฤติธรรมและปฏิบัติธรรมเรื่อยไปจนเรานั้นมีความชำนาญในเรื่องของการปฏิบัติธรรม สมดังพระพุทธภาษิตที่อาตมาภาพได้ตั้งในเบื้องต้นนั้นว่า อัตตานัง ธรรมยันติปณิตา แปลความว่าบัณฑิตย่อมฝึกตนดังนี้เป็นต้น ท้ายที่สุดของการแสดงธรรมในวันนี้อาตมาภาพขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ คุณงามความดีที่ท่านทั้งหลาย ได้ร่วมกันประกอบให้บังเกิดมีณวันนี้ จงจงรวมเป็นตบะเป็นเดชเป็นปัจจัย นึกสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยคุณธรรม ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายนั้นได้รับสิ่งนั้นจงทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนามาในวันนี้ จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้